แก้วขี่หินมาแล้ว ขี่หินมาอีกสอง ขี่หินมาอีกสามโอ้ โอ้ โอ้ ทำไมมันแซ่บจังเลย โอ้ขี่ โอ้เย่เอาไปลองป้องไปกราบสวัสดีป้องไปนะผมนะวันนี้เราก็จะมาสุ่ม skin ปืน XM8 แก้ว ก่อนที่จะไปรับส้มการซุ่มของข่อยพี่น้องขอคนหนึ่งไลค์ครับผมนะผู้ใดกดไลค์ขอให้มันขอให้โชคดี ขอให้โอ้ยแม่นขอให้โชคดี ขอให้บอกเกลือนะผมนะแก้ว นั่นแหละ นะครับขอให้บอกเกลือนะเมื่อนี้ผมจะมาจัด skin ปืน XM8 ตอนแรกผมก็นึกว่า MP40 นะตอนแรกนะ นึกว่า MP40 แม่มันไอ้บอแมนมัน XM8 มาท่านเอาจัดไปครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเหมานะครับ4กระบอกนะ4กระบอกนะวันนี้เจ้าจะมาเหมา4กระบอกพูดแล้วบอกไทย แก้วนะฮะกดไลค์เป็นน้ำใจคอยกดแชร์คอยบ้างนะไอ้ไก่ไทยบ้าน สิจวดซุเบิง อะไร stream ซุมือได้อย่าลืมเข้ามารับชมกันเนี่ย พี่น้องช่อง YouTube ซื้อว่าไอ้ไก่ไทยบ้านเมืองนะ stream ซุมือ stream ซุมืออยู่เพจ Kai Monster มามื้อนี้เขาจะมาเหมาแล้วอันดับแรกโอ้ผมมีใบนี่อยู่ร้อยกว่าใบไปเดี๋ยว พิมพ์เขียวผมมีศูนย์ขีนผมก็มีศูนย์ศูนย์ส่วนต้องจัดแล้วพี่น้องถ่ายเบิ้งหน้าอุชา for again head for again get for เดี๋ยวผมจะแลกพิมพ์เขียวนะฮะ3อันเท่ากับ1เพราะว่าอันเก่าผมซื้อไว้หลายแล้วซุ่มไว้คักเนอะ รู้ว่าเค็มแต่เต็มใจ สวยสวัสดีค่ะ เอาละแลกเบิดแล้วนะ เหลืออันนึงแลกบ่ได้แล้วนะอย่าแลกหลายบักกว่าเพิ่น ไว้อยู่ว่าผมมีอยู่ที่134ใบนะครับผม134ใบนะผมจะจัดแล้วผมนะกดใจพุทธโบกพี่น้องนะขอคนละหนึ่งใจมาจัดก่อนครับเปิดประเด็นด้วยหาเลยอ่ะ ใบนั้นมีร้อยกว่าใบนะลืมแล้วว่าดูไร ให้มันหมุนไปเองให้มันหมุนไปเองก่อนใจเย็นครับผม สวยขี่หินมาเลยขี่หินมาแล้วสวยขี่หินกลับมา ต้องเมาส์แบบนี้ขี่หินมาอีกเอ้ยกดดึงใบก่อน มันต้องไปใส่สูตรมันต้องใส่สูตรกัน สวยมันต้องใช้สูตรก่อนนะทุกคนแก้ว โอ้ my god ยังพอได้ปะ ต้องใส่แว่นตาเท่ๆแล้วแบบนี้แม่น ต้องใส่แว่นตาดำซูมแล้วไปไหน J for again head for again head for again L for again สวย เออขี่มาแล้วเว้ยสองอันแล้วนะ สวย จัด
จัดทุกสกินเลยอ้ายไก่ 555
ว่าจะเมานะต้องเมาแล้วมือนี่ อ้าวขอคนละหนึ่งไลค์หน่อยทุกคนนะใครอยากให้ผมเหมาเอากดหัวใจกันเข้ามาผมนะเดี๋ยวมือนี่ผมก็จะเหมา สุกกระบอกกันเลย สวยขี่หินมาเว้ยเฮ้ยหินสามก้อนแล้วหิน สวยมันต้องใส่จากอันมา โอ้ มาแล้วเว้ยพี่เขียวมาแล้วเว้ยพี่เขียวมาแล้วจัดอีก บัตรอีโวผมมี100 กว่าใบนะตอนนี้ก็พิมพ์เขียวก็มาเรื่อยๆเว้ยตอนนี้ สวยจัดแล้วเนี่ย โอ้ยขีนมาสองเป็นไงพี่น้องแก้ว
สายมวดมวด
ฮะฮะฮะ โอ้สายจวดบอกโอ้ยสายมาวดมาวดเพราะว่าสิดีอ่านอย่างวะน่ะ แก้วตื่นตื่น จัดโอ้ยผมว่าได้แล้วเนี่ย
ดีครับอ้ายไก่จำผมได้บ่55
จำได้จอดบักจอดตัวมีหูสองข้างกันบ่ล่ะโอ้ยจำได้เว้ย แมนขอบุญบุญมีพร้อมได้วันเด้อสายจวดมันน่ะแก้วแมนสวย สวยขี่มาเว้ยเรื่อยๆไปด้วย บัตร100 กว่าใบเอาบัตรฟรี100 กว่าใบผมอาจจะได้แล้วก็ได้นะอู้ โอ้โห แมนถ้าขี่น้ำมิเขียวจัดมา เอาอีกแล้วเว้ย พิมพ์เขียวประมาณ800,000อะไรตอนนี้ สวย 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 สวยบักปอบ บัวมาแล้วเว้ย เริ่มจะคือครบมันรู้จักเค็มแล้วนะโอ้ แก้วขี่หินมาแล้ว ขี่หินมาอีกสอง ขี่หินมาอีกสามโอ้ โอ้ โอ้ ทำไมมันแซ่บจังเลย โอ้ขี่หินมาอีกโอ้โห โอ้โหเมื่อกี้ก็หมดไปมันโอ้โหเป็นร้อยแล้วนะเป็นร้อยแล้วนะ เราต้องมาดูก่อนว่าเราต้องใช้ขี้หินเท่าไหร่นะ อ้าว12 13 14 15 16 17 18เราต้องใช้ขี้หิน18ก้อนนะผม แมนผมต้องใช้ก้อนขี้หิน18ก้อนนะ แก้วหินอีกเอามาอีก8ก้อนหิน มาดับพิบเขียวขี้หินมาบอกมาว่ะ สวย สวยอู้ เป็นไงไม่ต้องอีจะฟอนเคียนเฮดจะอันนี้ยังไม่ได้ใช้เพชรนะพี่เขาใส่บัตรฟรีเฉยนะแม่ที่ค้าร้านค้ามันลดราคาพี่ก็ซื้อเหมาไว้เลยตอนสมัยก่อนนะ แม่ เอาแล้วเขาจะเริ่มใส่เพชรกันแล้วเด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่เพชรกันแล้วนะ สำหรับใบนะก็มีประมาณ100 กว่าใบนะก็คูณเบิกประมาณ150ใบนะประมาณ150ใบก็คูณประมาณ คูณ60เอานะ150ก็ใบประมาณเดี๋ยวผมจะคูณในบึงผมตีไป150ก่อนมันอาจจะมา150กว่านะทุกคนครับขอคนละ1ไลค์นะครับผมใครเข้ามารับชมขอให้กดไลค์ผมนะ ใครไม่กดไลค์ขอให้ไปสุ่มอะไรก็ไม่ได้นะสาธุแก้ว ปวดแล้วเว้ยบอกไทยมันเป็นคาขวดอะเอาละเพชรผมมีอยู่ที่ 102,943 เพชรนะฮะผมจะเริ่มมาจวดเพชรแล้วทุกคนนะฮะ ขอคนละ1ไลค์1หัวใจผมนะใครกดไลค์ขอให้รวยแก้วไปแม่มึงเอ้ยวะว่าดูได้บักปอบปะเนอะ กดอย่างเดียวเว้ย สวย ใส่มันไปเบิร์ดเพชรเป็นแสนไม่ใช่กล้าเบิร์ดบ่เว้ยเบิร์ดเป็นแสนก็สิย้อมแล้วเนี่ยแม่น เป็นไง โอ้ขีนมาเลย ขี่หินขี่หินมาแล้ว ขี่หินเหลือเกียรอันขอบคุณหลายๆครับบุษกร
สวัสดีจ้าอ้ายไก่มาทันไหม
ท่านจ้ากำลังซุ่มแซบเลยมื้อนี่ จัดไปฮะขอบคุณหลายๆครับผมขี่หินมาอีกแล้ว ต้องจัดแล้วขี่หินมาหลายๆโอ้โห แจ๋ว สวยเอาหาว่าสวยบักปอบบ่ออกว่า โอ้โห สวย บัดเท่าไหร่ล่ะ สวยขี่หินมา ขี่หินมาอีก จัดมาอีก เอาแม่ครับเนี่ยกระดอกกระเดียอะไรขี่หินมาอีก3หน่วยอีก3หน่วยอีก3ก้อนหิน สวย อีก3ก้อนอีก3ก้อนครับผม เอาอีก16อีก2ก้อน ขอแค่ขี้หินอีก2ก้อน ออกโอ้ยอีกก้อนเดียวอีกก้อนเดียว
ติดตามครบ10 ปีแล้วอ้ายไก่
ขอบคุณหลายๆครับ10 ปีเดี๋ยวบางไอ้น้ำบอกว่าแก้ว10 ปีนะ เพชรกูเบิร์ดเท่าไหร่เนี่ยบักปอบนะฮะเอาแล้วเราก็ได้ขี้หินเต็มจำนวนแล้วครับผมนะขี้หินของเราก็ได้แล้วครับผมนะฮะทั้งหมด18ก้อนแล้วก็พิมพ์เขียวอีก13ใบครับเราจะมาทำการแลกกันหน่อยไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่านะ แต่ว่าพอแล้วแหละพิมพ์เขียวเราไม่ได้ใช้หลายขนาดนั้นนะ พอแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการแหลกเลยครับผมนะทำการแลกเลยครับผมนะเดี๋ยวผมจะจัดตั้งแต่ skin นี้เป็นต้นไปครับ skin สีม่วงครับผมนะ magazine บวก2 damage บวก1แต่ว่าลด reload มา1ครับ สวยสวยจัดครับแลกทันทีเรากดรถมามันก็นะ ว่าแล้วนะ ปืนสีดน้ำ สวยนะสวยนะ แต่ไม่ขี่สนิมหน่อยนึงเลย บักโซข้างหลังติดขี่สนิมมาเนี่ย โซก็ติดขี่สนิมมา สวยจัดไปพี่น้องสีม่วงครับผมตอนนี้สีเขียวพี่น้องสีเขียวนะฟังดีๆนะสีเขียวนะไม่ใช่สีเหี่ยว สีเหี่ยวโอ้สีเขียวแก้ว สีเขียว ว่าให้มันเถือก ว่าให้มันเถือก ต้องเรียกจัดครับผม สวย
เดียวมาเบิ่งใหม่นะไปขายของก่อน
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อโอ้ยขายได้หลายๆเด้อแก้ว นี่นะสีเขียวสีเขียว สวยมันแบบนี้นี่เองสุดยอดถ้าบักคำพันทำแหล่นะผมขอบคุณหลายๆเด้อ แลกทันทีครับว่าจะไม่หัวซาแล้วแหละ สวยนะสีส้มครับงามเพื่อนเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะบุญนะ บุญนะอีเกียบบินออกด้วยลายด้วยลายบุญนะบุญนะ โอ้อีเกียซะเนี่ยอีเกียบินออกครับผม สวยสีส้มนี่ละของแพงที่สุดพี่น้อง โอ้โหสีแดง สีแดงพี่น้องว้าวหมาสีแม่มึงเอ้ยพูดแต่ว่า สุดยอดกระบองนี่เราพี่น้องนี่แหละ สุดยอดกระบองนี่แหละ ขอคนละ1ไลค์นะพี่น้องว่าเอาอยู่ประเดิมแล้วขอคนละ1ไลค์นะครับทุกคนนะ จัดเนาะ สวย สวยเป็นไง ใส่อันนี้นะสวย
เพชรสกินมาใหม่เบิดชื่อปืนปลาทูเลยว่ะ
เนาะ เอาเบิดพื้นปืนปะทุอีหลีเนี่ย แบบปะทุเสียนะแม่นเหลือตะกร้างอ่ะ ที่เหลือตะกร้างผม เดี๋ยวผมจะมาคำนวณเพชรให้ดูนะผมเพชรผมมีอยู่ที่100,000นะผมนะ100,000เท่าไหร่ล่ะ100,000เอ้า102,000เพชรมาหน่อยเนาะเอาข่าวๆ102,000เพชรลบไป96,400เอาตีกลมๆไปเลย หมด5,000อันนี้5,600 5,600อันนั้น150ใบคูณ60เท่ากับบวก5,600เท่ากับหมดประมาณ14,000เพชรครับผมคตีรวมกับใบนี่นะผมตีมูลค่านะครับผมนะประมาณนี้ครับตีกลมๆไปนะพี่น้องนะประมาณ14,000 15,000เพชรนะผม15,000เอาตีกลมๆปัดไปหลายๆรถ15,000เพชรครับผมนะ หมดประมาณ15,000เพชรสลับปืน4กระบอกหาร4ตัวกระบอกละ3,600ครับผมตัวกระบอกละ3,600พี่น้อง3,600เพชร กระตุกกระบอกละ700 800บาท800บาทตัวกระบอกละ800บาทตีกลมๆไป800บาทคูณ4หมดประมาณ 3,200 บาทครับผม3,200 บาทได้บ้างนะ ไผ่รวยก็เติมซุ่มเอาได้บ้างนะแก้วซ้ำนั่นแหละ 3,200 บาทรับจ้างตัดอ้อยเป็นเดือนก็บ่ได้แม่มึงเอ้ยอย่าหาทำแก้วเดี๋ยวจะไปถือซูเบิง เดี๋ยวสิถือซูเบิงมันงามซ้ำไหนกันน่ะ ใช่ เล่นไม่เก่งครับ แต่เติมเก่งครับ แก้ว ถึงผมจะไก่ แต่ผมก็หำใหญ่นะจ๊ะว้าย เนี่ย